มีไฟไหม้กลางไฟแดง
มันแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
เริ่มแรงขึ้นเริ่มพุ่งขึ้นนะครับ
งั้นแหละเอิร์ธ
เมื่อสักครู่ได้เกิดสะเก็ดไฟระเบิดไปแล้ว
โอ้ยแรงขึ้นเลยเนี่ย
ไฟแรงแล้วอะ
เสาไฟฟ้าโล่ร่วง
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
แล้วคนที่อยู่ในธนาคารด้วย
เอาแล้วในธนาคาร
อะไรอะสีเหลือง
นี่ก็ถ่ายนี่ถ่ายคลิปโอ้
เป็นยังไงต่อไปนะครับ
โอ้ยเหี้ย
พี่เนจอดกันนี้ จอดข้างทาง
แต่ดูหน้า
จอดข้างทาง
นี่เนี่ย
เอออยากรู้ว่า
ไม่มีคนอยู่นี่หว่าเกียมเนี่ย โอ้ยตายแล้วจ้า
เอิร์ธลีก
เวอร์เวอร์
เสานี้ถ้าเกิดสายไฟมันขาดหมดอะเสามีเอ็นอะ เพราะสายไฟมันดึงเสาเนี่ย
อุ้ยหลุดแล้วอะ
แดงแล้วน่ะแดงมันทั้งเลยอ่ะ
แล้วแล้ว
สายโทรศัพท์สายอะไรข้างบนอะ
หลายบาทเนี่ยช่วยแค่
แคทมีล่มอ่ะ
พี่เนยืนบังผู้หญิงคนนี้ว่าเขาถ่ายคลิปอยู่เออเราบัง เออ